สบายดี มื้อนี้ลุงเอกก็ได้มายามคือเก่าแล้วลุงเอกก็ได้ไปไถมาไปไถแหนมเท <laughs> ฮะ แหนมเนืองเทพธิดาท่าแขกทุกคนแซ่บแฮงลุงเอกเอามาปันกินรอบนี้รอบที่สองแล้วเนาะทุกคนเนาะกินรอบใดก็ต้องติดใจบ่มีเบื่อแน่นอน ถ้าไผเคยไผได้กินนี่ต้องติดใจแน่นอนเชื่อหล้านางเลยทุกคนแล้วก็ได้ โอ้โหครีมมาทุกคน นี่ลุงเอกมาให้เป็นตัวแทนขายเป็นสปอนเซอร์โอ้โหครีม แล้วก็อันนี้มี อันนี้ครีมเนาะทุกคน อันนี้กันแดด แล้วก็อันนี้สบู่ สบู่โอ้โห แล้วก็ต้องมีเซรั่มพร้อม ที่เห็นเงินแสนหนึ่งนี่เพราะว่าเมื่อกี้นี่ขายให้แม่แล้วเซตหนึ่ง นี่เซตหนึ่งแสนกีบทุกคน
ราคาพิเศษ
แม่ราคาพิเศษ ราคาโปรโปรให้แม่
เออ
นี่
อันใช้ดีบ่ เคยใช้บ่ของหล้านางน่ะ
แม่นเคยใส่ใส่ดีทุกคน แต่กี้กะสิวหลายกว่านี้นะ เดี๋ยวนี้ก็แบบสิวก็อยากออก เพราะว่าใส่โอ้โหครีม
แม่นบ่ โอ้
โดย
หน้าใสขึ้นเนาะ
โดย
แต่กี้ลุงเอกมาแล้วคือ อั่น หน้าคือดำดำซั้นดอกว่าอ๋อ
โดย
ญ้อนใช้โอโหครีมนี่เนาะ
แม่น
แล้วแขนเดะ ใช้ครีมหยัง <laughs> แขนนี่อบเอา เออ
แม่นบ่บอก
<laughs> อ่ะ มื้อนี้เรามากินนำ อ่ะ กินลูก กิน กินเลย
เดี๋ยวสิมาบอกวิธีกินเนาะ นี่
ผักหยังนี่เขาเอิ้นเนี่ย
อ่า อยู่บ้านนี่พักว่า ผักอีเลิศ เอิ้นว่าผักอีเลิศ
อืมผักอีเลิศ จริงๆแล้วต้องใส่กับแกงหอยเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ
แม่น แล้วก็กินกับตำหมักม่วงแซ่บ
แม่นบ่โอ้
แม่น กินกับตำหมักม่วงแซ่บ อันนี้ก็ข้าวปุ้น เอิ้นว่าขนมจีน อ่า ใส่มือยุบเลย
อืม
แล้วก็เติมน้ำจิ้ม ใส่หลายแฮ่งแซ่บหลายน้ำจิ้มนี่
โอ้ คำโป้มแท้วะ คำใหญ่แท้
โดย กินคำใหญ่ นี่แหละสาเหตุที่มื้อนั้นอ้ายแบกพุงมาถ่าย หลายคนก็คอมเมนต์ว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นก็เบิ่งกินนี่เด้ทุกคน เบิ่งกินเด้อไผ ถ้าไผอยากมักนำต้องเลี่ยงยากหน่อยเด้อเพราะว่ากินหลาย นี่มา นี่มากินเลย
หลานนางกินหยังต้องแซ่บเลย
เขาอ้าย อั่น ไอ้นายมาถ่าย
โดย
ม่วนบ่ ไผแหน่เกาะมาถ่าย
ไอ้แหลมพุงไอ้ก้าวไอ้บ่าวนาย
อืม ก็มาถ่ายติ <laughs> แสดงว่าได้เงินหลายตั่วช่วงนั้นเนาะ โอ้ ได้เงินตอนนี้น่ะบ่แม่นสิได้เป็นพันบาทพู้นบ่
ได้มื้อหั้น
พันกว่าบาท
ได้มื้อหั้นเอาเอาใช้หนี้แม่แสนหนึ่ง
อืม
ให้ค่าน้ำพ่อแสนหนึ่ง
อ้าว
ให้อ้ายห้าสิบให้ย่าสี่สิบ
โอ้ แล้วที่เหลือเดะ
เหลือแสนหนึ่งให้ตัวเอง
แล้วยาม ยามใดสิได้ อั่น
บ่รู้เพราะว่าได้ก็ต้องแบบแบ่งเนาะต้อง
โทรศัพท์นี่ ยามใดสิได้โทรศัพท์นี่ โอ๊ยตายแล้ว
บางเทื่อก็ถ้าแบ่งถ้าลางเทื่อก็บ่แบ่งเพราะว่าใช้แบบใช้ตัวเองยังบ่พอใช้ตัวเองก็ยังบ่พอแล้วนะเงินเงินตั้งแสนสองแสนเนี่ยบ่พอเดะช่วงนี้ของแพงไม่หยังก็ต้องสองแสนปลายขึ้นไปสามแสนขึ้นไปแสนหนึ่งนี่บ่พอเลยใช้หยังก็บ่ได้
เพราะฉะนั้นต้องต้องเร่งขาย ขายโอ้โฮครีมเนี่ย ผู้ใดอยากได้โอ้โฮครีมก็
อยากได้หยังก็ต้องเก็บไว้ประมาณถ้าลุงเอกบ่มาก็คนอื่นมาก็ต้องเก็บไว้เก็บไว้อยากได้หยังก็ได้บ่ซั้นบ่ได้บ่แท้ <laughs> เสื้อผ้าก็คือกันถ้าอยากได้ก็ต้องเก็บเงินไว้ซื้อซื้อซื้อหมดแล้วก็เก็บใหม่
เออ เออ ก็ต้องเก็บตั่ว แล้วลุงเอกว่าโทรศัพท์นี่แหละมันยามใดมันสิได้นี่
แม่
โทรศัพท์นี่
โทรศัพท์ยังบ่รู้เลยบ่มีวี่แวว
โอ๊ย
บ่มีคน support
เออ ตายตายตาย ต้องขอกับไอ้เต้เด้อ
นั่นน่ะคนอื่นเขาได้หมดแล้วยังแต่ตัวเองโทรศัพท์ยังยากล่ะ เอฟซี
<laughs>
บ่มี เอฟ ซี ใจดีเลย
ก่อนนะ <laughs> เออ หาเงินด้วยตัวเองน่ะดีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้เองล่ะ เออ
ถ้าได้มื้อใดสิเอาลงอวดถ้าหาหาได้ด้วยตัวเองมื้อใดสิเอาลงอวด
อืม เออเดี๋ยวขายครีมให้มันได้หลายๆ อืม
นี่
เออ
เซรั่มอันนี้เซรั่มโอ้โห
ใช้ดีบ่
ใช้ดีเดี๋ยวสิมาลองให้เบิ่งนี่ล่ะดีบ่ดีก็ได้ถ้าหน้าขาวแล้วแสดงว่าใช้ดี
อืม อืม แม่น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 
ครบรอบปีหนึ่งแล้วที่ลุงเอกมาพ้อหล้านางแต่มื้อแรกจนมื้อนี้เป็นครบรอบปีหนึ่งแล้วเด้อ
ว่าขี้ตั๋วแม่นบ่ ขี้ตั๋วลุงว่าอายุสิบห้าปี
บ่แม่นสิบสี่ <laughs> ตอนแรก
<laughs> บ่แม่น บอก อ่า บอก แต่จริงๆแล้วสิบห้ากับสิบสามเนาะ
โดยแต่ว่าแบบแบบว่ามันลืมแล้วก็บ่กล้าว่าที่เขาว่าเอ้ออีนี่ใหญ่สิตายแล้วหาก็สิบสามปี
<laughs> มาเทื่อแรกนี่ลุง ลุงหลงมา น้ำมันท่วมไปบ่ได้
ก็บ่คิดว่าตัวเองสิเป็นดังให้คนรู้จักอะนะแต่บ่ได้ดังหลายแต่บ่คิดว่าสิมีคนรู้จักหลายนะ
มาตอนแรกนี่จั่งใด บ่ยอมให้ถ่าย
ฮะ โดยแต่เข้าไปในเรือนแล้วแม่ออกมา แล้วพ่อก็ว่าออกไปแม่ออกไปให้เขาเจ้าถ่ายพ่อว่า
เพราะว่าลุงเอกบอกว่า บอกกับแม่ก็พอว่าถ้าบ่ดังให้เตะ
โดย
เอ่อสุดท้ายเพิ่นก็ยอมให้ถ่าย
ถ้าบ่มีลุงเอกมาถ่ายก็อยู่แบบนี้แหละอยู่ขายเครื่องอยู่เรือนธรรมดาแบบนี้แหละแบบว่า แล้วก็บ่ได้มีไผรู้จักเด้บ่มีไผรู้จักเพราะว่าบ่ได้ไปไสอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไสเลย
ซุมื้อนี้คนดังนะ เวลาลุงเอกไปถ่ายคลิปนี่ทั่วลาวนี่ลุงเอกบอกว่า ลุงเอกคือลุงเอกไปหาอานงหั่นแหละ
เออ
ไอ้ไปพ้ออานงหั่นแหละ ลุงเอกลงไปถามบอกว่านี่ลุงเอกนะเขา ตื่นเต้นเลยเขาบอกว่าลุงเอกหล้านางบ่เออแม่นลุงเอกหล้านางอะถ่ายได้สบายเลย ไปถามใครก็ได้ อ่ะลุงเอกที่เคยถ่ายหล้านางนะบอกแม่นเลยจบเลย สาวหินบูนคือเดียว อยู่อั่นท่าปากน้ำหินบูนนะจบเลยมีแต่คนบอกว่าลุงเอกหล้านาง <laughs> มาถ่ายหล้านางเนี่ย เอ่อเลยเป็นเด็กปั้นอ่ะ YouTube ก่อนซุมื้อนี้
เออ
เป็นจังได YouTube คนติดตามเท่าใดแล้ว
คนติดตามห้าพันกว่า
ยามใดสิฮอดหกพันนี่
บ่ฮอด
บ่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้อะ
ถ้ามีคนเข้ามาเบิ่งหลายจั่งใดก็ฮอด
ได้เงินจักเหรียญแล้ว
สิบห้า
โอ้ ได้หลายได ได้หลายเด้สิบห้าเนี่ย
แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเบิ่งหลายๆเผื่อมันสิฮอดร้อยเพราะว่าสิบห้าแนวใดมันก็บ่ได้เงิน
เออ เดี๋ยว ถ้ามี เอฟ ซี ใจดีก็โอ้ย เอฟ ซี ก็อย่าลืมโอนเงินให้เด้อเนาะ
แม่นฝากมา support แหน่เด้อทุกคนเด้อคือหล้านางเฮ็ดก่อนหมู่แบบคนก่อนหมู่บ่มีไผ support เลยแต่ละคนเขาได้หยังหมดแหละหล้านางเพิ่นซับเครื่องเดียวยังยากแล้วทุกคน
<laughs> เออ เดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ เออ นั่นแหละ อ่ะก็ลืมฝากช่อง
อย่าลืมฝากช่อง YouTube หล้านางสาวหินบูนแหน่เด้อทุกคน